ทุกคนรู้จัก kfc นะไก่ทอด kfc แต่ไม่ใช่ทุกคนรู้ว่าคนที่ทำไก่ทอดคนนี้คือหนึ่งในตัวอย่างของคนที่พังซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ไม่ยอมแพ้ ผู้ก่อตั้ง kfc คือ Colonel Harland Sanders นะหรือที่รู้จักกันดีว่าผู้พันแซนเดอร์หนวดขาวๆนะครับผมขาวๆเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กเลยนะตรงกันข้ามนะชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความล้มเหลวครับเขาเปลี่ยนอาชีพนับสิบครั้ง เคยเป็นทั้งคนขับรถบรรทุก คนขายประกันนะเป็นพ่อครัว เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันที่เจ๊งนะฮะแต่ทุกครั้งที่ล้มเขาไม่ปล่อยให้มันทำลายหัวใจเขานะฮะเขาเก็บบทเรียนจากทุกครั้งไว้เป็นทุนทางประสบการณ์ครับจนถึงอายุ หกสิบห้า ปีนะฮะในตอนที่คนอื่นอาจคิดว่าเฮ้ยอีตานี่ชีวิตถึงทางตันแน่นะเขากลับเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะด้วยสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะฟังฮะด้วยสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั่นคือสูตรไก่ทอดนะฮะที่เขาภูมิใจที่สุดในชีวิตเขาเดินทางไปทั่วอเมริกานะขับรถไปตามร้านอาหารเล็กๆ เพื่อเสนอขายสูตรไก่ทอดของเขาแต่ถูกปฏิเสธมากกว่าพันครั้งนะฮะแต่สิ่งที่น่าทึ่งคือเขาไม่เคยนับว่าตัวเองล้มเหลวนะคล้ายๆกับโทมัสเอดิสันนะฮะเขานับแค่จำนวนครั้งที่เข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นอีกนิดเห็นไหมฮะการล้มเหลวก็คือการเดินทางเข้าใกล้ความสำเร็จมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะสุดยอดไหมฮะเขาพูดว่า I only had my recipe, my car and my faith นะฮะก็คือผมมีแค่สูตรไก่ทอด มีรถคันหนึ่งและมีความเชื่อที่แรงกล้าในตัวเองนะฮะเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างครบครับนะฮะแค่เชื่อในสิ่งที่เราทำดีที่สุดนะแล้วเริ่มใหม่จากตรงนั้นนี่สุดยอดเลยใครที่กำลังคิดว่าตัวเองพังเนี่ยให้ฟังคำพูดของผู้พันแซนแซนเดอร์นะครับบทเรียนจากนะผู้พันแซนเดอร์นะหรือว่า Colonel Sanders เนี่ยเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ครับแต่เริ่มจากสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตเขา และเพราะเขาไม่ยอมแพ้ วันนี้เราจึงได้เห็นโลโก้ผู้พันยิ้มอยู่หน้าร้านไก่ทอดทั่วโลก